สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ เข้าสู่บทวิเคราะห์ ดอลลาร์ Index ครับ เช่นเดิมเจอกันทุกวันอังคารกับวันพฤหัสนะครับ กับผมดัต FX Society ครับ ที่เดียวจบครบทุกด้านของ Forex สำหรับใครที่ยังติดตาม ความผันผวนของตลาดในช่วงนี้นะครับ ซึ่งถือว่า top form กันหลาย ๆ ตัวเลย ไม่ว่าจะเป็น Bitcoin ไม่ว่าจะเป็นทองคำนะครับ หลายตัวเนี่ยก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะฮะซึ่งวันนี้เราก็จะมาดูแล้วก็วิเคราะห์ปัจจัยต่างๆ และจะส่งผลต่ออนาคตยังไงบ้างนะครับ อย่างไรก็ดีนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ Channel ใหม่ของเราด้วยนะครับ ผ่านช่องทาง YouTube นะครับ เจอกันทุกวัน อังคารแล้วก็วันพฤหัสนะครับ วันนี้วันที่ 21 ตุลาคมปี 2564 นะครับ ก็เวลามันจะไม่ค่อย fix นะครับ ก็เลยทำเป็น YouTube นะฮะ หลายๆท่านหลายๆคนจะได้เปิดดูย้อนหลังได้นะฮะ มาสรุปข้อมูลข่าวสารกันก่อนนะครับ หลังจากที่ ประมาณวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ย ผมก็บอกไปแล้วนะครับว่า พฤติกรรมของราคาเนี่ยตัวดอลลาร์ Index เองเนี่ยมีโอกาสและความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงครับ ที่ราคาจะปรับตัวลงมาอยู่ที่บริเวณแนวรับนี้นะครับ ประมาณเท่าไหร่ 93.577 แล้วมันก็ลงมาจริงๆนะครับ ลงมาจริงๆ แล้วมีการปรับตัวขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะตอนนี้นะฮะ ลงมาทดสอบบริเวณเดิมนะฮะแล้วเหมือนว่าจะพยายามดีดตัวขึ้นไปด้วยนะครับ ดูจาก time frame 1 ชั่วโมงเนี่ยนะครับ ตอนนี้ 11 โมงกับอีก 52 นาที ถ้าใน 1 ชั่วโมงนี้ปิดเป็นแท่งขาขึ้นแบบเต็มแท่งอย่างนี้ได้นะครับ มีความเป็นไปได้ค่อนข้างมากที่ราคาในระยะสั้นของ Dollar Index จะปรับตัวสูงขึ้นด้วยนะครับ เอาละนะครับ มาดูปัจจัยต่างๆกันบ้างว่ามีปัจจัยอะไรทำให้ตลาดในช่วงนี้นะครับผันผวนมากเป็นกรณีพิเศษ ปัจจัยที่1ครับก็คือ ตัว Bitcoin เองนะฮะ ตัว Bitcoin เองเนี่ยถือว่าราคาปรับตัวขึ้นไปอย่างต่อเนื่องนะครับทะลุ New High ซึ่งมันก็มีโอกาสที่จะทำ New High ต่อได้นะครับ แต่ไม่รู้นะว่าเมื่อไหร่ <laughs> แต่ไม่รู้นะเมื่อไหร่ โอเค เดี๋ยวดู Bitcoin ก่อนนะฮะ แล้วก็ดึง indicator ของเราเข้ามานะครับ ก็คือ dashboard ของ FX Society นะก็จะประมวลผลให้นะครับ เช้านี้ Bitcoin ใน Time Frame 1 ชั่วโมง ราคาปรับตัวลดลงมา แต่ภาพรวมของ Bitcoin ครับ ถือว่า โอ้ขึ้นมาค่อนข้างดีเลยนะฮะ จากการที่ ผลกระทบนะฮะ ของอังกฤษเองก็ตามของสหรัฐเองก็ตามนะฮะ แล้วก็ยุโรปก็เริ่มมีปัญหาตามมานะครับ ในส่วนของอะไรทุกท่านพอเดาออกไหมฮะ ก็คืออัตราเงินเฟ้อนั่นเองครับ อัตราเงินเฟ้อนะครับ เป็นแรง หนุนนะฮะทำให้ตัวของ กลุ่มที่มีเงินอยู่ในระบบค่อนข้างมากนะครับเข้ามาถือครอง Bitcoin นะครับแล้วก็มี พวก hedge fund รายใหญ่ๆนะครับออกมาให้ความเห็นว่าเขาชอบที่จะถือ Bitcoin ผมจำชื่อเขาไม่ได้นะเขาบอกว่าเขาชอบที่จะถือ Bitcoin แทนทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่ เอามากระจายความเสี่ยงในช่วงอัตราเงินเฟ้อเท่านั้นแหละครับ Bitcoin ขึ้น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 กันเลยนะฮะและแน่นอนนะฮะทองคำก็ยังขึ้นตามแต่ขึ้นแรงไม่เท่า Bitcoin นั่นเองนะครับปัจจัยที่1มาจากตัวเงินเฟ้อของ ประเทศใหญ่ๆนั่นเองนะครับที่ได้รับผลกระทบมาจากสถานการณ์โควิดนะครับโอเคปัจจัยที่2นะครับปัจจัยที่2มาจาก ตัว <coughs> ตลาดหุ้นนะครับตลาดหุ้นของอเมริกานะครับซึ่งโดยรวมแล้วยังปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องและมีความเป็นไปได้ที่ตลาดหุ้นของอเมริกาจะปรับตัวขึ้นไปอีกนะครับเมื่อวานนี้ดาวโจนส์ปรับตัวขึ้นไป เท่าไหร่อ่ะ 0.43% ปิดตลาดไปที่ 0.43% แล้วก็ตัวของ NASDAQ นะครับ ปิดตลาดไปที่อยู่ในแดนบวกนะอยู่ที่ 0.37% นะครับ อ๋อไม่ใช่ NASDAQ S&P 500 นะครับแต่ว่า NASDAQ ปรับตัวลดลงนะฮะ ซึ่งมันทำให้เห็นว่า ในสถานการณ์โดยรวมเนี่ยนะครับ นักลงทุน เริ่มที่จะ ใช้วิกฤตเงินเฟ้อเนี่ยนะครับเข้าทำกำไรในตลาดหุ้น แล้วมันส่งผลทำให้ Dollar Index อ่อนตัวลงด้วยแล้วจะเป็นยังไงต่อไปครับตอนนี้ Dollar Index นะครับปรับตัวลงมาทดสอบแนวสำคัญแล้วนะครับทดสอบแนวรับสำคัญแล้วมีการดีดตัวขึ้นมานะครับวันนี้เองก็มีข่าวนะครับวันนี้เองก็มีข่าวเช่นเดียวกัน วันนี้มีข่าว นี่ครับทุ่มครึ่งครับ จำนวนผู้ที่ขอรับสวัสดิการว่างงานกันครั้งแรกครับคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้นนะครับคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้นกว่าครั้งก่อนนะครับครั้งก่อนนี่โอ้ต่ำมากเลยนะฮะครั้งก่อนนี่ 293K ถือว่าต่ำมากนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เพิ่มขึ้นมาลักษณะแบบนี้หมายความว่าอะไรครับหมายถึงจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการของรัฐนะครับเพิ่มขึ้นนั่นเองซึ่งไม่เป็นผลดีต่อภาพรวมเศรษฐกิจ นะครับถ้าเป็นในลักษณะนี้อาจจะกดดันทำให้ราคาของ Dollar Index นะครับ อ่อนตัวลงอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็มาโฟกัสในช่วงของ3ทุ่มครับ3ทุ่มมี ยอดขายบ้านมือสองนะครับซึ่งเพิ่มขึ้นนะครับ ยอดขายบ้านมือสองเพิ่มขึ้นนะครับ ในลักษณะแบบนี้เนี่ยครับคืนนี้อาจจะทำให้ราคาเนี่ยมีการ ปรับตัว และก็มีความผันผวนนะฮะอาจจะทำให้ ราคาปรับตัวลดลงมาก่อนในช่วงของทุ่มครึ่ง พอ3ทุ่มก็จะเริ่มเบรกแล้วเริ่มวกกลับขึ้นไปนะ ในลักษณะแบบนี้นะฮะเราลองคาดการณ์แบบนี้จากเนื้อหาของข่าวที่มันจะเกิดขึ้นนะฮะจากตัวเลขของข่าวแล้วก็การคาดการณ์ของเขานะครับโอเคเราลองมาดูปัจจัยทางเทคนิคกันบ้างนะครับ Dollar Index ตอนนี้ มีท่าทีที่ตอนนี้เริ่มนิ่งแล้วนะแต่ยังมีโอกาสที่จะขึ้นต่อนะเพราะฉะนั้น ถ้าใคร ดู Dollar Index ในช่วงนี้นะครับแน่นอนปัจจัยแนวโน้มโดยรวมของเขานะครับ ต้องบอกว่ายังคงเป็นขาลงอยู่ ยังคงเป็นขาลงอยู่นะครับยังลงได้อีกนะฮะจากปัจจัยในเรื่องของเงินเฟ้อในเรื่องของ ดัชนีต่างๆของสหรัฐ นะครับแต่ในเรื่องของโควิดสหรัฐเริ่มฟื้นแล้วนะครับ4 ชั่วโมง4 ชั่วโมงตอนนี้ เบรกนะครับเบรกตรงนี้อยู่เนาะ เพราะฉะนั้นโฟกัสที่ time frame 1 ชั่วโมงนะครับมีความเป็นไปได้ที่ราคาจะกลับขึ้นไปก่อนนะครับกลับขึ้นไปก็รอดู สักประมาณแถวแถว จริงๆก็กะได้ตาเปล่าก็พอได้อยู่นะฮะประมาณเส้นเหลืองนี่เลยประมาณ 38.2 ตรงนี้นะครับ 38.2 กับ 50 นะ2โซนนี้นะครับ โซน retracement 2โซนนี้นะครับถ้าไม่ผ่านโซนนี้นะครับถ้า Dollar Index ไม่ผ่านโซนนี้นะครับหาจังหวะเข้าทำกำไรได้เลยนะครับในฝั่งของยูโรเทียบดอลลาร์หรือว่าทองคำเทียบดอลลาร์หรือ ปอนด์เทียบดอลลาร์ก็ได้นะครับก็เก็งเลยว่าคู่เงินต่างๆพวกนั้นนะครับถ้าเป็น ยูโรเทียบดอลลาร์นะครับราคาก็ ถ้าดอลลาร์ร่วงนะครับยูโรเทียบดอลลาร์มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นนะครับ อ่ะลองมาดูนะครับถ้ากรณีตามเป็นไปตามแผนนะก็คือขึ้นมาจนถึงบริเวณโซน retracement นี้ของ Dollar Index และปรับตัวร่วงลงมาอีกครั้งทดสอบแนวเดิมนะครับแล้วคาดการณ์ว่าจะหยุดแนวนี้หรือยึกยืออยู่แถวนี้นะครับก็จะจบรอบวันไปนะครับ ก็จะจบรอบวันไปเป็นในลักษณะนี้ นะครับแผนการเทรด ตัวของทองคำ ตัวของทองคำตอนนี้เนี่ย เมื่อวานราคาทองคำปรับตัวขึ้นมาก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับโอ้เกือบ20เหรียญแน่นะฮะแล้วก็ขึ้นมาอีกตอนนี้เริ่มเทลงนะครับจากผลกระทบจากตัวที่อย่างที่เห็นไปนะครับตัว Dollar Index นะครับหักหัวขึ้นนะฮะก็ทองคำก็หักหัวลงนะครับวิ่งไปในทิศทางตรงกันข้ามอยู่แล้ว และทิศทางในอนาคตจะเป็นยังไงต่อไปนะครับผมมองว่าตัวทองคำเนี่ยมีโอกาสที่จะลงก่อน นะครับซึ่งจะถือว่าเป็นจังหวะทำกำไรที่ค่อนข้างดีนะครับเป็นจังหวะทำกำไรที่ค่อนข้างดีเลยว่าถ้าเราจะทำกำไรฝั่งขาขึ้นไปได้นะฮะถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับรอราคาทองคำลงมาก่อนลงมาตรงไหนนะครับแนวแรกที่ผมเห็นก็คือโซนนี้ครับบริเวณ support นะครับ4ชั่วโมงนะฮะซึ่งมันจะใกล้เคียงกับตัว EMA นะครับที่เริ่มหักเข้ามาบริเวณใกล้เคียงตรงนี้นะราคาทองคำมีโอกาสที่จะลงมานะเท่าไหร่อ่ะ50กว่าเหรียญ ถือว่าค่อนข้างเยอะนะถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับถ้าลงมาตรงนี้จริงๆนะครับ แล้วประกอบกับช่วงทุ่มครึ่งนะครับรอดูทิศทางสัญญาณของ Dollar Index นะครับถ้า Dollar Index เขาขึ้นมาตรงนี้แล้วหักหัวลงนะครับถ้าหักหัวลงเมื่อไหร่นะครับ เป็นตัว confirm ว่าเรา สามารถเล่น ทำกำไรฝั่ง buy ของทองคำได้ครับ ในระยะสั้นนะครับในระยะสั้นทองคำมีความเป็นไปได้ที่จะขึ้นไปถึง 1,800 อาจจะขึ้นไปถึง 1,800 อีกครั้งนะครับอาจจะขึ้นไปถึง 1,800 อีกครั้งหนึ่งนะแต่ภาพรวมนะถ้าใครจะเก็บสั้นเก็บ high เดิมนี้ก่อนโซนที่1นะครับแล้วก็โซนที่2ค่อยไปลุ้นอีกทีตรง 1,800 แบบนี้นะครับของทองคำแถมให้อีกหนึ่งตัวครับสำหรับยูโรเทียบดอลลาร์นะครับสำหรับยูโรเทียบดอลลาร์ตอนนี้หักหัวลงครับเนื่องจาก Dollar Index หักหัวขึ้นนั่นเองนะฮะ ทิศทางวันนี้น่าจะวิ่งคล้ายๆกับตัวของทองคำแหละนะครับคือลงมาก่อนนะครับคือลงมาก่อนเนาะถ้าตัว ยูโรเทียบดอลลาร์นะครับไหลลงมาในลักษณะนี้ครับก็รอดูแถวด้านล่างนี้ครับกับเส้น moving average นะครับขอไม่เกินเส้นแนวนี้นะครับ support 4 ชั่วโมงขอให้ไม่เกินนี้นะครับ รอดูแถวนี้นะครับแล้วสักประมาณทุ่มครึ่งก็ค่อยดูท่าทีนะครับว่า Dollar Index มันจะผ่านโซนที่เรา mark ไปไว้ได้หรือเปล่านะฮะถ้าผ่านไม่ได้นะครับราคามีโอกาสที่จะหักหัวขึ้นปิด ไปที่ high เดิมนะครับยูโรเทียบดอลลาร์ขอ ถ้าเป็นของยูโรเนี่ยผมขอแค่ high เดิมก่อนนะครับเพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจากสถานการณ์เงินเฟ้อเนี่ยนักลงทุนยังมองว่าตัวของทองคำแล้วก็บิตคอยน์ยังน่าเก็งกำไรมากกว่าตัวของสกุลเงินเองนะครับเพราะฉะนั้นตัวของ ยูโรนะครับผมมองไว้ที่ high เดิมก่อน จะยังไม่ถือว่าสามารถเล่นไกลได้นะครับโอเคนี่คือ ปัจจัยหลักๆนะครับที่จะเกิดขึ้นนะฮะอาจจะกินระยะเวลาช่วงของวันพฤหัสแล้วก็วันศุกร์ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่วันอังคารหน้าครับเช้าวันนี้ลาไปก่อนขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังและสำหรับใครที่ต้องการเทรดแล้วได้เงินคืนได้ rebate คืนนะฮะก็อย่าลืมติดต่อที่ FX Society ของเรานะครับยิ่งเทรดเยอะยิ่งได้เงินคืนเยอะลาไปก่อนสวัสดีครับ